ไม่มีโครงสร้างเงินเดือนจะตายไหม คำตอบคือไม่ตายครับ แต่จะดีกว่าไหมถ้ามี สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนแบบ Job Grade ง่ายๆ ด้วย หก ขั้นตอนนะครับ เริ่มที่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับ ขั้นตอนนี้สิ่งที่ท่านต้องทำคือจัดระดับตำแหน่งงานภายในองค์กร การจัดระดับตำแหน่งงานภายในองค์กรก็เพื่อดูว่าเป็นการประเมินค่างานของตำแหน่งงานต่างๆ ว่าอยู่ในระดับใด แน่นอนว่าวิธีการประเมินค่างานมีหลายวิธี วิธีที่นิยมกันมากที่สุดคือวิธีให้คะแนน ผลของการประเมินค่างานจะทำให้ท่านรู้ว่าตำแหน่งงานทั้งหมดสามารถจัดได้กี่ระดับ หรือที่เราเรียกว่ากี่ Job Grade สำหรับขั้นตอนที่หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ท่านจะได้คือความเท่าเทียมภายใน ซึ่งเกิดจากการที่ท่านจัดระดับค่างานนะครับ ค่างานไหนมีค่างานสูงกว่า ก็มีอยู่ Job Grade ที่สูงกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าการดูเรื่องของความเท่าเทียมภายใน สำหรับขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลกับตลาดแรงงาน ข้อมูลตลาดแรงงานโดยทั่วๆไป เราก็ดูที่เรื่องของธุรกิจเดียวกัน อุตสาหกรรมเดียวกันนะครับขนาดองค์กรใกล้เคียงกัน ซึ่งผลการสำรวจข้อมูลการจ่ายของตลาดแรงงาน ก็จะทำให้เรารู้ว่าแต่ละระดับ Job Grade ตลาดแรงงานเขาจ่ายค่าตอบแทนกันอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งศัพท์เทคนิคเราเรียกกันว่าค่าตอบแทนที่ระดับเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้า เปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ หรือเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ข้อมูลตลาดที่เราจะนำมากำหนดเป็นเส้นนโยบายระดับการจ่ายของบริษัทเรา ซึ่งโดยปกติเราก็มักจะเลือกที่เปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นระดับการจ่ายที่ระดับค่าเฉลี่ยของตลาด ต่อไปก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สาม สำหรับขั้นตอนที่สาม ก็คือการปรับเส้นการจ่ายของตลาดด้วยสถิติ exponential เพื่อให้เส้นการจ่ายค่าตอบแทนของบริษัทมีลักษณะเส้นโค้งที่ชันขึ้นตามความซับซ้อนของงานที่มากขึ้นในระดับตำแหน่งงานต่างๆ ขั้นตอนนี้จะทำให้เราได้สมการ exponential ขึ้นมา ก็จะถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนที่สาม หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วสมการ exponential เนี่ยหาได้อย่างไรและยากหรือไม่ หาได้ง่ายๆครับทุกท่าน ท่านก็เอาข้อมูลตลาดที่เปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ ของตลาดในขั้นตอนที่สอง มาพลอตกราฟใน Excel ง่ายๆ แล้วก็เปลี่ยนเส้นกราฟให้เป็นเส้น exponential แล้วก็ให้แสดงสมการ exponential ซึ่งท่านสามารถทำใน Excel ได้ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนที่สี่นะครับ เมื่อได้สมการ exponential ในขั้นตอนที่สามแล้ว ขั้นตอนที่ สี่ ก็เริ่มต้นด้วยการคำนวณค่า midpoint ของกระบอกเงินเดือน นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบที่ทุกท่านรู้กันอยู่แล้วว่ากระบอกเงินเดือนในหนึ่งกระบอก จะมีอยู่ด้วยสามค่า คือค่า min ค่า midpoint และค่า max นะครับสำหรับขั้นตอนที่ สี่ นี้ เมื่อเราได้สมการ exponential จากขั้นตอนที่ สาม มา สิ่งที่เราต้องทำคือการคำนวณค่า midpoint ของแต่ละกระบอกเงินเดือน การคำนวณค่า midpoint ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการแทนค่า x เข้าไปในสมการ ค่า x คืออะไร ค่า x ก็คือค่า job grade นั่นเอง แทนค่า x เข้าไปท่านก็จะได้ค่า y ของแต่ละ job grade ซึ่งค่า y นั่นก็คือค่า midpoint ของกระบอกเงินเดือน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น ในขั้นตอนที่ สี่ สำหรับขั้นตอนที่ ห้า ก็คือการคำนวณค่า min และค่า max ของแต่ละกระบอกเงินเดือน ซึ่ง การคำนวณก็ทำได้ง่ายๆ เนื่องจากมีสูตรอยู่แล้วนะครับ ในการที่ท่านจะคำนวณค่า min ค่า max ได้ สิ่งที่ท่านต้องรู้ต้องกำหนดก็คือค่าความกว้างของกระบอกเงินเดือน หรือที่เรียกว่า range spread นะครับ ซึ่งค่าความกว้างของกระบอกเงินเดือนโดยปกติก็อยู่ประมาณที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเป็นสไตล์บริษัท ฝรั่ง ความกว้างของกระบอกเงินเดือนก็อาจจะแคบลงกว่านี้ เมื่อท่านกำหนด range spread แล้ว และก็ไปแทนค่าในสูตรของการคำนวณค่า min ท่านก็สามารถคำนวณค่า min ตามสูตร ที่กำหนดได้แบบง่ายๆนะซึ่งขั้นตอนที่ ห้า นี้เมื่อคำนวณทั้งหมด ก็ถือว่าท่านได้โครงสร้างเงินเดือนเรียบร้อยแล้ว ในแต่ละกระบอกเงินเดือนจะมีค่า min ค่า midpoint และค่า max ครบทุกกระบอกเงินเดือน ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นของการออกแบบโครงสร้างเงินเดือน ขั้นตอนที่ ห้า ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ท่านได้จัดทำโครงสร้างเงินเดือนเสร็จแล้วนะครับ นั่นความหมายคือว่าท่านก็จะมี โครงสร้างเงินเดือนที่เป็นกระบอกกระบอกก็คือตาม job grade job grade นะครับ ในแต่ละกระบอกหรือในแต่ละ job grade ก็จะมีอยู่ สาม ค่าคือค่า min ค่า midpoint และค่า max ซึ่งขั้นตอนที่ ห้า ถือว่าท่านได้โครงสร้างเงินเดือนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ หก ขั้นตอนที่ หก ก็คือการพลอตเงินเดือนเข้าไปใน กระบอกเงินเดือนของแต่ละกระบอก เพื่อดูว่าเงินเดือนของพนักงานคนไหนอยู่ต่ำกว่าหรือสูงกว่า กระบอกเงินเดือนนะครับ ถ้าต่ำกว่าหรือสูงกว่าเนี่ยเราจะบริหารจัดการยังไง ถ้าเราจะปรับเราจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ นี่คือ ขั้นตอนที่ หก ซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยขั้นตอนที่ หก ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ที่ยากมากๆนะครับ เพราะมันจะมีผลเรื่องของวิธีการปรับ จะปรับให้กับใครใช้งบประมาณเท่าไหร่นะ เท่าที่ ประสบเจอมาส่วนใหญ่ขั้นตอนที่ หก มักจะเป็นขั้นตอนที่ชี้เป็นที่ตายของการทำโครงสร้างเงินเดือน เวลาท่านจะเอาโครงสร้างเงินเดือนไปใช้นะครับ หลายๆที่ก็มักจะเฟลมักจะ ล้มเหลว ก็คือจบขั้นตอนที่ ห้า แล้วพอขั้นตอนที่ หก ก็คือไม่ได้เอาไปใช้ ไปลองทำกันดูนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าโครงสร้างเงินเดือนไม่ยากอย่างที่คิด แล้วพบกับคลิปดีๆจาก HRzania ได้อีกเร็วๆนี้ วันนี้สวัสดีครับ